ยังไม่ถึงยังไม่ถึงให้มันถึงหน้าซุ้มก่อน ให้ถึงหน้าซุ้มก่อนมันให้จอดได้มันจอดได้อยู่หรอกพ่อ จุดตัดใหญ่มากพอกับถ้าพอกับอารมณ์สายสุพรรณน่ะ
ให้จอดตรงไหน
จอดตรงนี้แหละเนี่ยตรงตรงซอยหน้าเออ พอแล้วตรงนี้ก็แหละเออนี่ก็ได้เออ ตอนนี้ขับรถแรงมาก วันนี้ตอนนี้ยังไม่มีคนอยู่ครับมีรถเข้าครับตรงนี้ ช่วงอยู่ระหว่างสถานีอุดรธานีกับสถานีนาผู้นะครับ อารมณ์ก็ให้พอๆกับสายสุพรรณเลยสายสุพรรณก็เฉียงๆแบบนี้แหละมีจุดหนึ่ง จุดตัดตรงนี้มันจะเป็นจุดตัดแบบเฉียงนะครับ ถนนมิตรภาพเส้นขาออกจากหนองคายเพื่อไปหนองไอ้เส้นขาออกจากอุดรไปหนองคายนะครับ แต่ว่าช่วงรถใกล้มาก็น่าหวาดเสียวนะครับอุบัติเหตุก็บ่อยเหมือนกันนะครับจุดนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่แหละเนาะเพิ่งมาในรอบหลายสี่ปีเนาะ ทางโน้นเนี่ยจะเป็นไปทางอ่านาผู้นะครับ ส่วนด้านหลังผมจะเป็นรถไปหนองคายนะครับ ไอ้เส้นนี้ก็ไปอุดรนะครับ กูไม่ได้มานานเลยอ่ะจุดนี้ อาจจะซ้ำๆนิดหนึ่ง
ตึงตึง ตึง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  ขณะนี้ถึงเวลานายไลฟ์แล้ว อย่าลืมมาดูไลฟ์นายกันนะคะ